กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เมิร์ดสุภุสวรรค์ครับอยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย และขอกราบสวัสดีไปยังเพจ Facebook นายรถไถฟอร์ดด้วยนะครับผม เอามาครับมาเบิ่งการไถแบบโหดๆครับ ดินทรายไถแบบลึกๆครับ อยู่กับหน้างานโลกให้หน้าใส่กันพี่น้องนะครับ โอ้ย สาดเป็นสาดพี่น้อง พูดเหรอโอ้ยอย่างน้ำบ่ท่านดอกพี่น้องเอ้ยสิแล่นน้ำยานกล่องสั้นไหลนะครับยานพี่น้องไล่ตา นะครับ อยู่กับตัวแดงครับ 6640นะครับฟอร์ด 6640ของเขาเนี่ยแหละพี่น้องคานหน้าคาราโล นะครับ เป็นหนังงาน เหมานะครับผมเหมามือเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย นะครับโซนบ้านเจ้าของเนี่ยแหละพี่น้องนะครับ บ้านดงมันนะครับผม เดี๋ยวนี้กำลังไถ เอาดินนะครับเพื่อ จะไล่ลงไปทีมัน คุมนะครับพี่น้อง โอ้โห มากับเสียงท่อโหดๆครับ ท่อสีลุงประจำตัวของเขานะครับผม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่แหละพี่น้อง นะครับ ตอนที่ผมได้ใส่ท่อตัวนี้กับท่อตัวเก่าไปไถนะครับ ผมรู้สึกว่า ตัวนี้จะเบา กว่าตัวเก่านะครับผมท่อตัวเก่านี่ลั่นโอ้โหพี่น้องเอ้ย ลงจากรถนี่หูอื้อดังวิ่งวิ่งอยู่พุ่นนะ ครับบ่ธรรมดานะครับเสียงท่อเก่านี่แต่ว่าใส่ตัวท่อตัวใหม่ไถนานี่ หูบสบายหูนะครับบ่ค่อยอื้อนะครับผม มันบ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังนะครับผมเสียงมันเบากว่ากันอยู่นะครับ นี่ ยกหางแล้วหมุน เลี้ยวมาจิกอยู่นี่ลากกันได้ <laughs> นะครับม่อนเผาไว้มันสีคุ้มๆนะครับผมจะได้ไล่ฟังโน้นฟังนี่ลงไปนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งครับเพจ Facebook นายรถไถฟอร์ด นะครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ได้การขนาดพี่น้อง โอ้ย สาดเป็นสาดครับ <laughs> โอ้ยไงพี่น้อง ไถเอาหน้าดินครับ เพื่อในการดันมันจะได้สบายนะพี่น้อง นะครับบ่ได้เปลือง กำลังรถจนเกินไปนะครับผม นี่ บรรยากาศเช้าๆครับ โรงงาน 8:20นะครับผม โอ้ย่างนำบ่ได้ดอกพี่น้องกล้องมันสั่นหลายนะครับผมบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา ไถเดียวกันครับ โอ้ย เสียงลั่นคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ อาจจะให้เราวนกลับมาก่อนนะครับ เอาจวดมาแล้วพี่น้อง โอ้โห เสียงลั่นขนาด ไฮไลท์อยู่นี่ครับ โอ้โห อะไรจะแรงขนาดนี้ โอ้มาถ่าฟังนี่พี่น้อง เราไปทางคุณก่อนนะครับ หมู่นี่กับแม่นนี่ครับนี่ สองงานนี่ก็โละใส่กันนะครับผม อ๋อ อือหือออกตัวมาแล้วครับ โอ้ย ได้การขนาดพี่น้อง เรื่องผลงานการไถพี่น้องนะครับ นับจากลูกหลังมาลูกหน้าครับ 4ใบผานนะครับผมนี่ <laughs> ไถสาดไกลขนาดพี่น้อง ลึกพร้อมเด้นี่นะครับไถลึกพร้อม นี่ครับนี่ลูกที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ครับนี่ห้อยใบที่4พี่น้องสาดไกลขนาด <laughs> โอ้แรงแรง คุณพี่น้องปากหัวงานทางคุณ โอ้ไกลครับพี่น้องเลย เดี๋ยวรอรถวนกลับมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายชมอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ มาแล้วพี่น้อง อุ้ย อะไรจะแรงขนาดนี้ เอาการครับ โอ้ยไกลเลยพี่น้อง อุ้ยลั่นขนาดพี่น้องเลย โอ้โหจวดมาแล้วพี่น้อง โอ้โหน้ำแบบแรงๆครับ นี่ครับไฮไลท์อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย แตกดีขนาดพี่น้องเลยขี้ดิน แตกดีก็จะเกรดง่ายนะครับผม เข้าเกียร์พร้อมพี่น้อง <laughs> ไถเอาดินนะครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ